เพื่อไทยเมื่อวานนี้ก็อย่างที่เราทราบ มีการประชุมแล้วก็ปลุกเร้านะครับ จะยกเครื่องพรรคใหม่ ยิ่งเหลือเชื่อกว่านั้นก็คือคุณสุริยะผอ.พรรค บอกว่าครั้งหน้าจะได้สส นะสองร้อยขึ้นโอ้โห ทุกวันนี้ได้หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้หนึ่งร้อยสี่สิบ เลือกตั้งครั้งที่ผ่านไปปีหกหกนี่นะฮะแพ้พรรคประชาชน แล้วตอนนี้พรรคประชาชนเวลามีการทำโพลเนี่ย ค่ายไหนทำโพลก็ตามแต่พรรคประชาชนยังเป็นที่หนึ่งนะ
อืม
ถ้าเกิดมีการเลือกตั้งวันนี้จะเลือกใครก็พรรคประชาชนนั่นแหละ
อืม
เออ การเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่ผ่านมาก็แพ้พรรคประชาชน และตอนนี้พรรคประชาชนก็ มันไม่ได้มีกระแสตกรุนแรงเหมือนอย่างเพื่อไทย
อืม
แต่เพื่อไทยหาญกล้ามากฮะ ไม่รู้ไปเจออะไรมาคุณสุริยะโอ้โหแบบ พูดได้เต็มปากเต็มคำสองร้อยบวกสิบบวกลบสิบ
ใช่ใช่สองร้อยบวกบวกนี่แหละ
คือมากกว่าคราวที่แล้วนะพี่สุริยะ
สองสองร้อยบวกสิบเนี่ยมันจะครึ่งหนึ่งอยู่แล้วนะ
โอ้โห นั่นน่ะสิฮะ เออ ก็แสดงว่าพี่จะต้อง พาพรรคเพื่อไทยเนี่ยเลือกตั้งให้ได้กลับมามากกว่าเดิมอีกหกสิบคนน่ะ มากกว่าเดิมอีกหกสิบคนเนี่ย หันไปดูที่พรรคเนี่ยเอาเป็นหัวหน้าพรรคใครก่อน หัวหน้าพรรคใครก่อนแล้วแคนดิเดตนายกจะเป็นใครเอาตัวนี้ก่อนนะฮะ
อืม
ก็พูดไป ก็อย่างที่อาจารย์สมชายบอกมันเป็นเรื่องตลก เออมันต้องเหตุและผล สองร้อยเพราะอะไรคุณต้องมีใช่ไหม
อืมอืม
ผมจะมีให้เลือกตั้งคราวหน้าสองร้อยบวกลบสิบเพราะว่าอันนี้นี้เพราะว่าอะไรก็ว่าไป
อืม อืม
คุณไม่มีตรงนี้เลยคุณมีแต่ตัวเลขลอยๆมานะ
อืม อืม
แล้วก็ คนที่พูดด้วยแหละ ภาพลักษณ์ของคนที่พูดด้วยแหละ
ใช่
นะ
คุณยกเครื่อง ยกเครื่องไม่ได้นะครับเอาถามตรงพรรคเพื่อไทยยกเครื่องเนี่ยถ้าได้เป็นรัฐบาลเนี่ยสุริยะกับสมศักดิ์เทพสุทินได้เป็นรัฐมนตรีไหม
เออได้สิฮะ
ถ้ายังได้เป็นอยู่อย่าใช้คำว่ายกเครื่อง
<laughs> ต้องได้แน่นอน
อย่าใช้คำว่ายกเครื่อง
โอ้โห
เนี่ยฮะ
เพื่อไทยเมื่อวานนี้ก็อย่างที่เราทราบ มีการประชุมแล้วก็ปลุกเร้านะครับ จะยกเครื่องพรรคใหม่ แล้วก็มีการเปิดตัวนะครับ ร้อยกว่าคนร้อยแปดสิบกว่าคนของผู้สมัครสสนะครับ ก็มี คนที่เป็นคนเก่าคนแก่ของพรรคก็ยังอยู่ครบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณสุทินคลังแสงคุณสมคิดเชื้อคงนะครับ คุณ หมอชลน่านศรีแก้ว คนนี้จะเป็นผู้นำในการยกเครื่อง แล้วก็มีคุณสุริยะจุงจึงรุ่งเรืองกิจ แล้วก็คุณสมศักดิ์เทพสุทิน ซึ่งคุณสมศักดิ์นั้นก็เป็นเจ้าของวลีว่าแหมไม่ถนัดเป็นฝ่ายค้านผมเนี่ยนะ
<chuckles>
เออยังไงก็ตามแต่ผมเป็นสสเนี่ยผมมักจะอยู่ซีกรัฐบาลเสมอ
อืม
นี่ก็เป็นครั้งแรกมั้งที่คุณสมศักดิ์ไปเป็นฝ่ายค้าน
อืม
ตอนนี้คุณสมศักดิ์เป็นฝ่ายค้านนะฮะ นี่ แล้วก็มันมีภาพล้อการ์ตูนของพี่ <laughs> บัญชาคามิน นะ เรื่องการยกเครื่องพรรคเพื่อไทย นะฮะ ไม่รู้ไม่ไม่รู้การ์ตูนใช่อันนี้หรือเปล่านะแต่ผมเห็นมันมีคำว่ายกเครื่องยกเครื่อง นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ นี่ เอ่ออยู่ใน อยู่ในล่าสุดวันนี้ทางค่าย ผู้จัดการเขาก็ลงรูป นะ คือ หรือขับชนยับขนาดนี้ไม่ต้องยกเครื่องหรอกขายเป็นเศษเหล็กร้อยหนึ่งอาจจะมีคนซื้อ
<chuckles> หรือรถคันนี้
นะ เออ ก็มามาจะเอารถมายกเครื่อง ที่เชียงกงฮะ นี่เจ้าของเชียงกงบอกว่าโอ้โห ขับขับลุยมาขนาดนี้จะมายกเครื่อง เห็นไหมฮะ
เธอช่างไม่รู้สภาพ เธอช่างไม่รู้สภาพ
คือมันก็ยับเยินจริงๆแล้วก็มีคนไหลออกนะคือพรรคเพื่อไทยมีคนไหลออกนี่โอ้โหเหลือเชื่อนะ เออแล้วก็ ยิ่งเหลือเชื่อกว่านั้นก็คือคุณสุริยะผอ.พรรค บอกว่าครั้งหน้าจะได้สสนะสองร้อยขึ้นโอ้โห ทุกวันนี้ได้ร้อยสี่สิบ ได้ร้อยสี่สิบ เลือกตั้งครั้งที่ผ่านไปปีหกหกนี่นะฮะแพ้พรรคประชาชน แล้วตอนนี้พรรคประชาชนเวลามีการทำโพลเนี่ย ค่ายไหนทำโพลก็ตามแต่พรรคประชาชนยังเป็นที่หนึ่งนะฮะ
อืม
ถ้าเกิดมีการเลือกตั้งวันนี้จะเลือกใครก็พรรคประชาชนนั่นแหละ
อืม
เออ การเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่ผ่านมาก็แพ้พรรคประชาชน และตอนนี้พรรคประชาชนก็ มันไม่ได้มีกระแสตกรุนแรงเหมือนอย่างเพื่อไทย
อืม
แต่เพื่อไทยหาญกล้ามากฮะ ไม่รู้ไปเจออะไรมาคุณสุริยะโอ้โหแบบ พูดได้เต็มปากเต็มคำสองร้อยบวกสิบบวกลบสิบ่
ใช ใช่สองร้อยบวกบวกนี่แหละ
คือมากกว่าคราวที่แล้วนะพี่สุริยะ
สองสองร้อยบวกสิบเนี่ยมันจะครึ่งหนึ่งอยู่แล้วนะ
โอ้โห นั่นน่ะสิฮะ เออ ก็แสดงว่าพี่จะต้อง พาพรรคเพื่อไทยเนี่ยเลือกตั้งให้ได้กลับมามากกว่าเดิมอีกหกสิบคนน่ะ มากกว่าเดิมอีกหกสิบคนเนี่ย หันไปดูที่พรรคเนี่ยเอาเป็นหัวหน้าพรรคใครก่อน
อืม
หัวหน้าพรรคใครก่อนแล้วแคนดิเดตนายกจะเป็นใครเอาตัวนี้ก่อนนะฮะ
อืม
เออ
หรือว่าหัวหน้าพรรคยังเป็นคนนี้อยู่
เออ
เออ
หัวหน้าพรรคยังใช่
ใช่ไหม ยังเป็นคนนี้อยู่ใช่ไหม
โอ้ถ้าหัวหน้าพรรคยังเป็นคนนี้พี่เหนื่อยมากนะ ถ้าหัวหน้าพรรคยังเป็นคนนี้เนี่ยนะ พี่จะเหนื่อยมากเลยนะฮะ
ใช่
เออคือตอนนี้ยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่เนี่ยก็มีกระแสข่าวบอกว่ายัง ยังไม่ต้องรีบเปิดตัวหัวหน้าพรรคคนใหม่
อืมอืม
ยังไงก็ตามแต่คนนี้เขาคงจะไม่เอาไว้อะ
อืม
คงจะมีการเปลี่ยน
อืม
นะเพราะดูตั้งแต่ถูกศาลตัดสินนะครับ หลุดจากตำแหน่งนายกก็ดู ดู drop ๆลงมา
ใช่
ดูนิ่งๆเงียบๆนะฮะเวลาจะมีการสัมภาษณ์สื่อก็เพียงแค่ไปอยู่ที่หน้าเรือนจำอะไปเจอสื่อแค่หน้าเรือนจำนะ
ใช่ อืมอืม
ไปเยี่ยมคุณพ่อนี่แหละ
อืม
นอกนั้นไม่มีวาระจะเจอสื่อเลยนะ
อืม
พรรคแทบจะไม่อยากเข้าอ่ะ เออ นี่ฮะ
ถ้าถ้า
ก็ จะเป็นหัวหน้าพรรค คนนี้หรือจะคนใหม่ ก็จะต้องล้อกับแคนดิเดตนายกในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนั่นแหละ
อืมอืม
เออเขาก็เลยไม่ยังไม่อยากบอก ขออุบไว้ก่อนเมื่อวานว่าขออุบไว้ก่อนเดี๋ยวนักข่าวไม่ตื่นเต้น
<laughs> นี่ถ้าคนนี้ยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่เนี่ย เออตอนลงไปหาเสียงเนี่ยโดยเฉพาะ เจ็ดจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย คุณเตรียมตอบคำถามเลย
อืม
คุณเตรียมตอบคำถามได้เลยหรือคุณจะไปหาเสียงอะไร ใช่ไหมฮะ อย่าลืมนะครับว่าจนถึงทุกวันเนี่ยคนไทยเนี่ย ยังจำบทสนทนา ที่คุณไปคุยกับฮุนเซนได้จนกระทั่งถูกอัดเสียงมา
อืม
ถ้าคนไทย เอ่อคนไทยจะขอบคุณฮุนเซนเนี่ยก็แค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียวแหละ
อืม
ที่รู้สึกว่าเออดีแล้วที่มึงเอาเอาคลิปเสียงออกมา เลยได้รู้เส้นเห็นชาติว่าเออคนที่ไปคุยนั้นเป็นคนยังไง
เออ
คุยด้วยภาษาอะไร
เออ
ด้วยท่าทียังไง ใช่ไหมคนไทยคือเรื่องนี้เนี่ย มันติดตัวคุณไปตลอดอะติดตัวอุ้งอิงและติดไปถึงพรรคเพื่อไทยด้วย
ใช่ ใช่
ติดไปตลอดแล้วฮะ
คุณเอาตำแหน่งนายกไปคุยโทรศัพท์กับเขา นะครับไปคุยโทรศัพท์กับเขาและตอนแรกก็บอกว่าเป็นการคุยส่วนตัว แต่เวลาสู้ในชั้นศาลบอกว่าเป็นเทคนิคในการเจรจา
อืม
ขั้นสูง เทคนิคในการเจรจาก็แสดงว่าไม่ได้คุยส่วนตัว ใช่ไหมฮะเอาตำแหน่งนายกไปคุย ก็ทำให้ ก็ไปหาอ่านได้ครับ นะครับคำวินิจฉัยฉบับเต็มของศาล
อืม
ชัดเจนว่าคุณไม่ได้คำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติ นะฮะคุณไป มีคำพูด ที่ไปเอื้อ ให้ เกิดผลประโยชน์กับ ประเทศกัมพูชามากกว่าผลประโยชน์ของชาติ
ใช่
ก็คืออังเคิลจะเอาอะไรบอกมาเดี๋ยวจะจัดให้ ไอ้ตรงนี้แหละ
ใช่
และที่สำคัญก็คือศาลท่านวินิจฉัยเลยว่าคุณทำให้เสียเกียรติยศศักดิ์ศรีของประเทศไทยคุณทำให้คนไทยทุกๆคน นะฮะรู้สึกอับอาย ที่มีนายกชื่อนี้
อืม
โอ้โหอันนี้มันแรงมากๆนะฮะ คุณเป็นประเทศไทยมีนายกมากี่คนก็ตามแต่เนี่ย คนที่เป็นนายกคือคุณเนี่ยแพทองธารชินวัตรเนี่ยช่วงที่คุณเป็นนายกอ่ะคุณทำให้คนไทยหกสิบแปดล้านคนเนี่ยอับอาย ไปเที่ยวที่ไหนไปเจอชาวต่างชาติ ก็ประมาณนั้นไม่กล้าบอกอ่ะ
อืม
ไม่กล้าบอกด้วยซ้ำไปว่าเออถามว่าอยู่มาจากไหน เออไม่กล้าบอกมาจากประเทศไทย เพราะเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าอ๋อประเทศไทยที่มีนายกคนนี้ใช่ไหม
อืม
ที่ไปคุย
ใช่
อ่า นี่คือความอับอายความเสื่อมเสียชื่อเสียงเกียรติยศ ของความเป็นคนไทยและประเทศที่มีนายกอย่างคุณ อันนี้แรงมาก
อืม
แรงมากจริงๆเออ
เสื่อมเสียมาก
ท่านผู้ชมฮะก็ เมื่อวานนี้อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตได้โพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์ต่อ งานยกเครื่องพรรคเพื่อไทยเมื่อวันซืนที่คุณแพทองธารหัวหน้าพรรค ไปพูด แล้วก็วันเดียวกันกับที่ผอ.พรรคคือคุณสุริยะบอกว่า เลือกตั้งครั้งหน้าพรรคเพื่อไทยจะได้สส สองร้อยบวกลบสิบ
อืม
นะครับอาจารย์สมชัยก็กรุณาได้ วิเคราะห์วิจารณ์ สิ่งที่เกิดขึ้นจากการพูดในงานยกเครื่องพรรคเพื่อไทยผมว่าคุณแพทองธารฟังนะแล้วก็มวลหมู่สมาชิกพรรคเพื่อไทยลองฟังลองอ่านดูน่าจะเป็นประโยชน์นะแล้วก็พินิจพิจารณาแบบใจเป็นกลาง นะครับ อาจารย์เนี่ยแบ่งเป็นข้อๆหนึ่งการพูดในช่วงต้นและท้ายของเธอดูเป็นธรรมชาติและจริงใจสะท้อนถึงการไม่ยอมแพ้สร้างกำลังใจให้กับคนในพรรคนะครับ แม้ว่าตัวเองจะอยากแต่ไม่สามารถเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคได้อีก สองส่วนที่เป็นสคริปต์ มีจุดอ่อนเยอะ มากมายตัวอย่างได้แก่การปรับโครงสร้างต่างๆของพรรคให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเช่นการมีสำนักดูแลกิจการสภาก็มีคำถามใหญ่ๆว่าที่ขาดประชุมกันโครมโครมเหลือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนสภาล่มบ่อยๆแม้แต่กฎหมายที่พรรคตัวเองเสนอ ก็ยังปล่อยให้ล่ม จะเป็นความหวังได้หรือไม่ สาม การกล่าวอ้างว่าเป็นรัฐบาลสองปีทำงานไม่ได้เพราะระบบราชการไม่ตอบสนองจากนี้มีประสบการณ์แล้วถ้าเป็นรัฐบาลอีกถ้าเป็นรัฐบาลใหม่จะทำได้ดีสคริปต์แบบนี้ อาจารย์สมชัยใช้คำว่าหลอกเด็กยังไม่ได้เลย
อืม
สองปีคุณทำงานไม่ได้ และคุณโทษระบบราชการ แล้วคุณบอกว่าตอนนี้พร้อมแล้ว ขอให้เป็นรัฐบาลอีกทีทีนี้ทำได้
อืม
ใครก็จะไปเชื่อคุณ
ใช่
สองปีนี่มันครึ่งวาระของสี่ปีเลยนะ คุณยังทำงานไม่ได้ ข้อสี่ การยังไม่สามารถเปิดตัวแคนดิเดตนายกสามคนได้ยังเป็นเครื่องหมายคำถามว่าจะมีอะไรที่จะนำมาชักจูงให้คนเลือกในขณะที่การเปิดตัวผู้สมัครเขตหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคนเป็นคนที่ยังเป็นบ้านใหญ่และคนที่มีชื่อเสียงไม่น่าจะเกินสามสิบคน เท่ากับที่เหลือต้องอาศัยกระแสพรรคในปัจจุบันกระแสพรรคอ่อนแรงและเป็นลบ ห้า การปล่อยให้คุณสุริยะมาพูดตอนท้ายว่าเลือกตั้งคราวหน้าจะได้สสจำนวนสองร้อยบวกลบไม่ได้เป็นการสร้างความเชื่อมั่นที่มากขึ้นเพราะทุกคนประเมินว่า พรรคคุณเนี่ย น่าจะได้ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ที่นั่ง อันนี้คือตัวเลขที่เป็นไปได้จากการมีบัญชีรายชื่อสิบห้าและเขตไม่เกินห้าสิบห้าการพูดตัวเลขที่เกินจริงจึงเป็นเรื่องตลกมากกว่าจะสร้างความหวังกำลังใจนะครับ อาจารย์สมชัยโพสต์ทิ้งท้ายว่าชมคุณแพทองธารที่ยังมีสปิริตสู้ทางการเมืองแม้ว่าปัจจุบันตัวเธอไปต่อไม่ได้แล้วแต่หนักใจกับทีมงานที่จะหาประเด็นพูดให้คนกลับมาเชื่อมั่น หรือมันหาไม่ได้จริงๆฉะนั้นเนี่ยงานยกเครื่องพรรคเพื่อไทยเมื่อวันก่อนจริง
อืม
มันเป็นเรื่องที่ ไม่ได้มีอะไรที่จะเป็นความหวัง ให้กับคนที่จะไปเลือกคุณเลย
อืมอืม ใช่
นะคำพูดของคุณสุริยะเนี่ยตบท้ายแบบนั้นเนี่ยไม่ได้เลย
อืม
นะโอ้โหสองร้อย เออพูดไปอะ ก็พูดไป ก็อย่างที่อาจารย์สมชายบอกมันเป็นเรื่องตลก เออมันต้องเหตุและผล สองร้อยเพราะอะไรคุณต้องมีใช่ไหม
อืมอืมอืม
ผมจะมีให้เลือกตั้งคราวหน้าสองร้อยบวกลบสิบเพราะว่าอันนี้นี้เพราะว่าอะไรก็ว่าไป
อืม อืม
คุณไม่มีตรงนี้เลยคุณมีแต่ตัวเลขลอยๆมานะ
อืม อืม
แล้วก็ คนที่พูดด้วยแหละ ภาพลักษณ์ของคนที่พูดด้วยแหละ
ใช่
นะ
ใช่คุณยกเครื่อง ยกเครื่องไม่ได้นะฮะเอาถามตรงพรรคเพื่อไทยยกเครื่องเนี่ยถ้าได้เป็นรัฐบาลเนี่ยสุริยะกับสมศักดิ์เทพสุทินได้เป็นรัฐมนตรีไหม
ได้สิฮะ
ถ้ายังได้เป็นอยู่อย่าใช้คำว่ายกเครื่อง
<laughs> ต้องได้แน่นอน
อย่าใช้คำว่ายกเครื่อง
โอ้โห
เนี่ยฮะ อาจารย์หริรักษ์สูตบุตรนะฮะอดีตรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคลของธรรมศาสตร์โพสต์นะครับ ไม่มั่นใจว่า ดี เอ็น เอ ของพรรคเพื่อไทยคือการทำประโยชน์เพื่อประชาชนอย่างแท้จริงหรือไม่แต่แน่ใจว่า ดี เอ็น เอ ของพรรคเพื่อไทยที่สืบทอดมาจากไทยรักไทยและพลังประชาชนคือ หนึ่ง ไม่โทษตัวเองโทษแต่ผู้อื่นเท่านั้น นะฮะ
อืม
สองเลือกจำเฉพาะสิ่งที่ตัวเองทำดีสิ่งไม่ดีที่ตัวเองทำถูกลบจากความทรงจำทั้งหมดจนเสมือนไม่ได้เกิดขึ้น สามสิ่งไม่ดีที่ถูกลบออกไปจากความทรงจำจะถูกนำกลับมาใช้เป็นความสำนึกผิดได้เสมอเมื่อจำเป็น นะฮะสี่สิ่งใดที่เจ้าของพรรคกระทำจะดีหรือเลวเลือกรับรู้เฉพาะสิ่งที่ดีเท่านั้น ห้าไม่ว่าเจ้าของพรรค ทายาทของเจ้าของพรรคพูดอะไรถือว่าเป็นความถูกต้องเสมอ นี่พูดตรงเลยนะ
อืม
หก คำสั่งของเจ้าของพรรคจะผิดหรือจะถูก ขัดต่อจริยธรรมหรือไม่ ถือว่าไม่ผิดและไม่ขัดจริยธรรมและต้องนำไปปฏิบัติเสมอ ด้วยนะฮะ อาจารย์หริรักษ์ยังบอกอีกนะครับว่าจะเห็นว่าผู้ที่ใส่เสื้อขาวนั่งอยู่ด้านหลังหัวหน้าพรรคในงานประกาศการยกเครื่องพรรคล้วนแล้วมี ดี เอ็น เอ เช่นนี้ ไม่ว่าหนุ่มสาวคนรุ่นกลางหรือรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าหัวงอกหัวดำทั้งหลายล้วนมีพฤติกรรมเหมือนกัน ไม่ว่าหัวหน้าพรรคซึ่งเป็นทายาทเจ้าของพรรคจะกล่าวอะไร ที่คนทั่วไปเขาเห็นว่าผิดชัดๆแต่พวกเสื้อขาวกลับผงกหัวเห็นด้วย และตบมือแสดงความชื่นชมกันโดยทั่วหน้า นี่หรือคือการยกเครื่องพรรคเพื่อไทย
อืม
แต่จะยกก็ยกไปเถิด แต่อย่ามายกเครื่องประเทศไทย ตั้งแต่ยังไม่ยกก็เกิดความเสียหายต่อประเทศมากพอแล้ว
เออ
หากยกเครื่องแล้วยังคงเดินหน้า ทำสถานบันเทิงครบวงจรที่มีคาสิโนทั่วประเทศ จัด เอฟ วัน นะจัด Tomorrowland ทำซอฟต์พาวเวอร์แบบไม่เข้าใจซอฟต์พาวเวอร์ ที่ล้วนมีภา มีวาระซ่อนเร้นต่อไปพรรคก็อาจสูญพันธุ์จริงๆถึงเวลานั้นอย่าหาว่าไม่เตือนกันแล้วกัน
อืมอืม
นี่นะ อาจารย์หริรักษ์พูดถูกเลยที่แบ่งเป็นข้อๆ
เออ
เจ้าของพรรคจะทำอะไร จะดีหรือจะเลวพวกคุณก็จะเลือกรับแต่สิ่งที่ดีๆ
อืม
ทายาทเจ้าของพรรคจะพูดอะไรเนี่ยผิดหรือถูกพวกคุณก็จะเห็นว่าถูกต้องเสมอ นะครับ
อืม
มันเป็นแบบนั้นจริงๆ พวกคุณลองคิดดูดิลองนะลองถ้าเป็นคนอื่นนะ ที่ไปพูดกับฮุนเซนแบบนั้นนะแล้วมีคลิปเสียงหลุดมาโอ้โห พวกคุณจะมีคำพูดอีกอย่างหนึ่งเลย
เออ
จะถล่มยับจมดินเลยใช่ไหม
ใช่ใช่นะฮะ
แต่กับผู้หญิงคนนี้พูดเนี่ยพวกคุณไม่หือไม่อืออะไรเลย
เออ ล่าสุดอีสานโพลท่านผู้ชมฮะ
ครับ
อีสานโพลทำมานะครับล่าสุดเลยตอนเดือนตุลาคมนี้นะครับสอบถามคนอายุ สิบแปดปีขึ้นไปพันกว่าคน
ครับ
นะครับถามว่า เอ่อถ้าเลือกตั้งวันนี้ท่านอยากให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีมากที่สุดนะครับ ปรากฏว่าอันดับหนึ่ง ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสาม อยากให้คุณอนุทินชาญวีรกูล
อืม
ยี่สิบสี่จุดสาม นะครับ
ครับ
อันดับสอง ยี่สิบสองจุดแปด เท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ นะครับพรรคส้ม อันดับสาม ร้อยละ สิบเก้าจุดหนึ่ง ชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่ากทม
อืม
ท่านผู้ชมฮะ
อืม
คนอีสานนะฮะอันนี้โพลของอีสานนะฮะเขาสอบถามคนอายุสิบแปดปีขึ้นไปทั้งยี่สิบจังหวัดในภาคอีสานนะครับอันดับสี่ จึงเป็นคนของเพื่อไทยแต่เป็นใครทราบไหมฮะ
ขายครับ
ลูกเขยทักษิณ ณัฐพงษ์คุณากรวงศ์
โอ้เออ
สามีของคุณคุณเอม
เออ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 
อันดับห้า ก็เป็นอีกคนหนึ่งลูกเขยอีกคนหนึ่ง ยศชนันวงศ์สวัสดิ์ เอ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นอ๋อลูกของลูกของเจ๊แดง
อ่าอ่า
ยศชนันวงศ์สวัสดิ์
เออ
นะฮะ คืออันดับสี่ จึงเป็นลูกเขยพรรคเพื่อไทย อยากให้เป็นนายก
โอ้โห เออ
ซึ่งเจ้าตัวยังไม่ได้หือไม่อือเลยนะ
ตอนนั้นมีแพมแพมมาทีนึงไง
เออใช่
แล้วก็นักข่าวไปเจอก็สอบถามแต่เขาไม่ไม่ไม่ได้พูดอะไรเท่าไหร่
เออ ใช่อันดับห้าจึงเป็น ลูกเจ๊แดงแล้วก็คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์
อืม
นะฮะอันดับหกก็เป็นคุณสุดารัตน์เกยุราพันธ์ นะฮะแต่อันดับสี่ที่ให้ ณัฐพงศ์คุณากรวงศ์เนี่ยนะฮะ อันดับสี่ เอ่อไม่มีเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อืม
แต่ไม่ถึงสิบ นี่ดูสิฮะอันดับหนึ่งให้คุณคุณอนุทิน นะครับอันดับสองคุณเท้ง
อืม
ณัฐพงศ์อันดับสาม ท่านชัชชาติสิทธิพันธ์
อืม
นะฮะแต่ถ้าเกิดถามว่าอาจจะเลือกพรรคไหนนะครับ จะเลือกพรรคไหนปรากฏว่า เอ่อเลือกพรรคประชาชนร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด
อืม
อันดับสองยังเป็นพรรคเพื่อไทยฮะร้อยละยี่สิบ อันดับสามจึงเป็นภูมิใจไทยร้อยละสิบสอง นี่ นี่โพลอีสานล่าสุดนะ
อืม ครับ
คุณอนุทินมาเลย ที่หนึ่งเลยนายกอยากให้ใครเป็นนายก
ใช่ แต่พอเลือกพรรคนี่เป็นพรรคประชาชน
พรรคประชาชน
อืม
ภาคอีสานนะยังเอาพรรคประชาชนเลย
ใช่
นะฮะ